สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีการปรับแต่งสีจากต้นฉบับในโหมดของ One Touch นะครับสำหรับเครื่องสีนะครับ วิธีการทำนะครับต่อไปนะครับ กดไปที่ Copy
Beat.com.
เสร็จแล้วไอ้ตรงช่อง Full Color ต้องกดเป็น Full Color นะครับผมแล้วกดไปที่ Image เสร็จแล้วต่อไปเห็นนะครับ One Touch Adjustment นะครับ กดไปเลยครับ เสร็จเราก็จะเห็นมี 4-5 ช่องนะครับผม สังเกตนะครับจะมี 4-5 ช่องนะครับ อันนี้ warm ก็เกี่ยวกับภาพที่มันอบอุ่นนะครับผม cool นี่ก็คือภาพเวลาถ่ายมาจะเย็นตา อันนี้ก็จะสดใสนะครับ vivid แล้วก็ clear นี่ก็จะชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลองเอาต้นฉบับวางที่เครื่องเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูสีอย่างนี้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองวางแล้วลองใช้โหมดนี้ดูนะครับผม อย่างเช่นเรากดไปที่ cool แล้วกดโอเค แล้วก็กดสตาร์ทถ่ายเลยนะครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะทำการถ่ายออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับต้นฉบับดูว่าต่างกันยังไง เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นฉบับนะครับผม และอันนี้ก็คือที่ถ่ายออกมา อันนี้คือที่ถ่ายออกมานะครับ เห็นไหมครับ สีอันนี้จะเย็นตากว่า เพราะเราเลือกในโหมด cool นะครับ มันก็จะต่างกับต้นฉบับนะครับผม เอาไปไว้ปรับแต่งสีได้นะครับ ก็จบขั้นตอนวิธีการปรับแต่งสีจากต้นฉบับในโหมด One Touch นะครับ สวัสดีครับ